เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Fishing Planet แล้วก็อยู่กับภารกิจวันขอบคุณพระเจ้า อี พี ที่ แปด นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Tiber River บ่อ ยี่สิบ วาร์ปที่จะเจอหม้อได้ก็คือวาร์ปนี้นะ วาร์ปนี้ นะครับวาร์ปลงมาเจอเลย อยู่ตรงนี้นะครับหม้อ รับภารกิจหม้อกัน Smoked Trophy นะครับผมเป็นปลาลมควันตัวเบิ่มๆเขาบอกว่าให้เราตก trophy Common Barbel สามตัว แล้วก็ trophy Common Carp สามตัวนะครับ แล้วก็หา Fruit Tree Stick Fruit Tree Stick คืออะไรเอ่ย นี่ไง อันนี้ไง กองไม้เนี่ยเหรอ น่าจะเป็นเศษไม้เพื่อเอาไว้ลมควันนี่แหละครับ ประเด็นคือมันอยู่ที่ไหนบ้างเราไม่ทราบ สามชิ้น อยู่ข้างหม้ออันหนึ่งเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปสันเขื่อนก่อนแล้วกัน สันเขื่อนอาจจะมีสักอันหนึ่งปะนี่ไงสันเขื่อน เห็นแล้วนี่ไงครับ การลมควันอาจจะใช้ไม้ที่แบบไม้เป็นไม้เนื้อหอมหน่อย มีกลิ่น เอกลักษณ์ อยู่ตรงสันเขื่อนหนึ่งอันนะครับ อยู่ตรงหม้อหนึ่งอัน แล้วก็อยู่วาร์ปบนสุดหนึ่งอันนะครับ สามอันสามกอง วาร์ปบนสุดคือวาร์ปนี้นะ อยู่วาร์ปนี้หนึ่งอันนะครับ อยู่วาร์ปกลางหนึ่งอันตรงหม้อ แล้วก็อยู่วาร์ปสันเขื่อนนะครับ โอเค ครบแล้วสามอันนะ คราวนี้เราจะไปตกปลากัน ไปที่สันเขื่อนครับ ตัวแรก trophy ถึงไหม หนักอยู่นะ ถ้าเป็นปลาดุกเวลมานี่ฮาตาย เหยื่อมีสี่สิบสามชิ้นเท่านั้น อ่าถึงด้วยครับผม trophy common carp หกกิโล เจอสูตรเหยื่ออ่อยในตำนานเข้าไป ต้องมาแล้ว แต้มแรกหวานหวาน มาแล้วตัวที่สองนะครับ อ่อยจนปวดแขนแล้วเนี่ย เพิ่งจะโผล่ เย้ common barbel trophy สามโล มาดีมาดีมาดี จะเป็น common carp หรือ common barbel นะครับ ไม่มั่นใจว่ามันมี unique ไหมนะ ในไซส์ของปลาแต่ละตัว ไม่ได้ดูไว้ด้วยเมื่อกี้ ถ้าเลยมาเป็น unique นี่ฮาเลยนะ แต่หนักจัดเลยอะ unique ปะเนี่ยทำไมดูหนักจังอะโห barbel ตัวเบอร์เริ่มเลย ผมว่า unique แล้วเนี่ย อุ้ย common carp นี่ โอ้หกกิโลโหนึกว่าจะเกินแล้วทำไมมันดูหนักจัง เรียบร้อยตัวที่สอง common carp คือยังเรายังไม่พลาดเลยนะเนี่ย ได้มาสามตัวแล้วตัวนี้ตัวที่สี่นะครับ เหยื่อสี่สิบสามชิ้นยังไม่พลาด โอเค common carp ครบนะครับสามตัวสามชิ้นครบเลย ยังไม่มีพลาดนะ ตอนนี้ได้สี่ตัวละ ตัวที่ห้ามาแล้วทุกคนมาลุ้นกันว่ามันจะถูก common barbel ไหมนะครับ เอาถูกด้วยทุกคน อุ้ยสองโลสองโลหกก็เป็น trophy แล้วนะ ยังไม่พลาดนะครับ ยัง clean sheet อยู่นะ ยังไม่พลาดนะ มีสิทธิ์ เย้ สองจุดเก้า โล เรียบร้อยนะครับ Common Barbel คือถ้าเป็น Common Barbel เนี่ยที่แรกผมใช้ หนึ่ง โอ นะ แต่ หนึ่ง โอ มันก็ก็ได้อะผมได้มา สองตัวแล้วเพราะ หนึ่ง โอ แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยผมไปลดเบอร์เบ็ดเป็นเบ็ดเบอร์สองธรรมดานะครับ ก็เลยได้มาครบนะครับ ทั้งหมดพลาดไป สาม ตัว โดยประมาณนะครับ เหยื่อจาก สี่สิบสามเหลือ สามสิบสี่ หวานเจี๊ยบนะครับ แล้วก็เอาทุกอย่างไปที่หม้อวาร์ปนี้ แล้วก็เอาทุกอย่างมาลงหม้อกันเถอะ แล้วเราก็จะได้ Smoked Trophy มา ปลาลมควัน หวานหอม แล้วก็เอาไปส่งที่บ่อหนึ่งเหมือนเคยนะครับ มากันอีกแล้ว ส่ง quest ส่ง quest เย้ ปลาลมควันนะครับ เรียบร้อย Smoked Trophy เอาละเจอกันบ่อต่อไปเมนูอาหารถัดไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas.